สวัสดีครับผม พบกับลุยดะครับผม เช้านี้ มาเก็บกู้อาวุธหนักคือเก่าครับ เมื่อวานฝนตกหนักครับผม <laughs> จะมีผลงานหรือไม่ครับ ดักไปร่วมยี่สิบกว่าอันครับผม ไปร่วมลุ้นด้วยกันเลยว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับด้วยน้ำหอมดาวนี่เนาะฉีดพ่นไปที่เหยื่อนะครับ จะมีผลงานหรือไม่ฝนตกก็หนักทั้งคืนเลยครับพายุเข้า ไฟฟ้าก็ดับเมื่อคืน โอเคครับ ไปร่วมลุ้นด้วยกันว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับก่อนอื่นก็ ถูกอกถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุยดะทำงานครับผม ไปเลยครับ ช่วงนี้น้ำท่วมครับน้ำเยอะ นี่ครับ สภาพสวนเก่าครับสวนร้างไม่ได้ทำประโยชน์มา สองสาม ปีแล้วครับผมน้ำก็ท่วมตลอดเนาะ นี่น้ำเยอะ หนูก็จะ น้ำท่วมร่องแล้วครับผม ท่วมร่องท่วมคันหมดแล้ว ก็เหลือแต่คัน กั้นระหว่างคลองครับ หนูจะขึ้นมา <coughs> อยู่ข้างบนคลองคันคลองหรือเปล่า ถ้ามีก็ตีครับถ้าไม่มีก็ ไม่ตี โอเคครับผมร่วมลุ้นด้วยกันครับ อ่าเหมือนเดิมครับเงียบ <laughs> นิ่งเลยครับ โอเคครับ ดักทิ้งทิ้งไว้ครับผม ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกลับมาค่อยเก็บครับผม หนูไม่เข้ามาครับฝนตกทั้งคืนครับผม โอ้ เขียดครับเขียด <laughs> เขียดเขียว โอ้ โดนเขียดเขียวครับผม จะมีผลงานหรือไม่ บุกป่าฝ่าดงไปครับผม น้ำก็ท่วมเยอะแล้วครับ ผักหญ้าก็เยอะทีนี้ แมคโคร ลอกดึงออกไม่หมดครับผม เดินจะลำบากหน่อย ฮึบ มีผลงานหรือไม่ ร่วมลุ้นด้วยกันครับ อยู่เหมือนเดิม แสดงว่าหนูหนาว หนูหนาว หนูไม่ออกมา อยู่เหมือนเดิมเลยครับ ไม่กระดิกเลย ไม่กระดิกเลยครับ ไม่มีเลยครับ อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม เนี่ยรอยกิน แต่ไม่เข้าครับ น่าจะเป็นหนูท้องขาวซะเยอะ จะมีผลงานให้พี่น้องดูไหม ไม่มีไม่มีครับ สงใจ เหม็น เหม็นเยี่ยวแมวครับ โอ้รอยกัดเต็มเลยครับ แต่ไม่เข้ากลับครับผม รอยกัดหญ้าเต็มไปหมดเลยครับ ผมก็ดักทิ้งทิ้งไว้ครับ จะมีผลงานไหมไม่มีเลย ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ ไม่มี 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 ไม่มี